เรียนกี่ปีครับมันถึงจะสามารถเข้าไปสอบ
ครับ
เป็นนักบินอะไรเงี้ยฮะ
ของก้อยเรียน14เดือนค่ะ
อืม
ปีนิด
ปีกว่า
ก็เรียนจบใช่ปีกับ2 เดือนได้เอกสารอะไรครบได้
ปี2 เดือนอืม
license ครบก็ประมาณ
ครับ
ค่าใช้จ่ายแพงไหมฮะ
14เดือน ก็2 ล้านกว่า
โหอันนี้คือในเมืองไทยเหรอครับ
ๆใช่ค่ะ
มีคนบอกบินไปนานๆจากบ้างจะเปลี่ยนเป็นกะโหลกไหมอันนั้น เลดเลิศเหรอหรืออะไร
กะ กะโหลก
เลยมันสุดที่4
เบล
ขีดถูกไหมครับมันไม่เยอะกว่านี้ละ
ครับ
ใช่ค่ะ5 ขีดก็จะเป็นนักบินอวกาศ
ซีคีคือกัปตัน
เอาเหรอ
อ๋อจริงๆเหรอเนี่ย
ดูล้อเล่น
เอ้ยเป็น
อืมประมาณ
มีอ่ะเอาง่ายๆมีความถามบอกว่า นักบินทำ10 ปีเงินเก็บ25 ล้านนี่เรื่องจริงไหมฮะ
จริง
โอ้โห
สมัยก่อนจริง
ถามมีเรื่อง UFO อ่ะ
ครับ อืม
มีเคยเห็นอะไรแปลกๆบนท้องฟ้าไหมครับ
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร
กัปตันก้อยกรกฎครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับกัปตันก้อยครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ ขออนุญาตถามกัปตันก้อยก่อนเรียกคุณก้อยแล้วกันเนาะ
ครับ
ได้ค่ะ
เส้นทางนักบินฮะ มันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงครับ
ของก้อยก็เริ่มจากการเป็นแอร์ก่อนนะคะเพราะว่า
อืม
อืม
เมืองไทยอากาศค่อนข้างร้อน
ครับ
อ๋อก็เลยเป็นแอร์ให้มันเย็นๆหน่อย
ก็เลยเป็นแอร์
บอกว่ากัปตันตลกขนาดนี้แฟนว่าไหมครับเนี่ย
ครับผม
ครับครับ
เนี่ยเข้าประเด็นอีกแล้วพี่อา
ฮะ เห็นไหม
โอเคไม่ถามครับหยุดครับหยุดครับหยุดครับจะไม่ถามครับ
คุณมาเล่นกับกัปตันเนี่ย
ถึงเอาเส้น
บินมาแล้วนะคะ
อืม
ทางก่อนเป็น
เริ่มมายังไง
แอร์โฮสเตสก่อนอยู่กี่ปีครับ
ใช่ค่ะ เป็น5 ปีค่ะ
5 ปี
ใช่ตอนนั้นเป็นแอร์5 ปีแล้ว
ครับ
อืม
ก็เราเห็น ครั้งแรกที่เราเป็นแอร์แล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยกัปตันการเป็นนักบินมันดีมากเลย
อืม อืม
ก็มีความฝันเล็กๆว่าเออวันหนึ่งเราจะเป็นแต่ว่า
อืม
ครับ
เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันค่ะไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้
เพราะ เพราะอะไรเอ่ย
รู้สึกว่ามันไกลตัวใช่
ถ้าตามที่เราเข้าใจเนี่ยอาจจะต้องเรียนสายวิทย์มาไหมนะ
ที่ผมได้ยินมาสมัยก่อน
เออจริงๆแล้วมันเป็นไง
ไม่เลยค่ะจริงๆเรียนสายไหนมาก็ได้อย่างก้อยก็เรียนสายภาษามาแล้วก็
เหรอ อ๋อ
ศิลปภาษาได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็มาเรียนเพิ่มเองอีกทีหนึ่ง
ก็ต้องมาเรียนเดี๋ยวเราค่อยๆถามกันไปแล้วกันนะเอาเป็นว่าไม่ต้องไม่ต้องเรียนสายวิทย์
เออเออ ครับ
ใช
อืม
อืมอืม่
แต่เรื่องของสุขภาพเขาบอกสำคัญเรื่องของสายตา
ใช่ค่ะ
อายุ
อืม
ที่เป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจในการที่เขาจะเลือกเป็นนักบิน
อืม
ใช่ค่ะ
ห้ามตาสั้นเรื่องจริงไหมฮะ
เอาไม่ค่ะก้อยก็ใส่ตาสั้นแต่ว่าใส่คอนแทคเลนส์มันจะมีข้อ
อืม
อ๋อ
จำกัดต่างๆที่คุณหมอเขาอนุญาตเราแล้วว่าเราสามารถใส่ได้หรือต้องพกแว่นสองอันอะไรอย่าง
ครับ
อืม
เงี้ยค่ะ
ไม่ได้คน
อืม
อืม
มีสายตามีปัญหาขนาดนั้นก็เป็นได้
ใช่ค่ะ
อ่า
คุณสมบัติอะไรอีกบ้างครับที่เป็นนักบินได้หรือต้องมี
เออเราก็ต้องไปสอบคือคุณสมบัติต่างๆอะค่ะเราต้องผ่านการสอบ medical class 1
คือ
อะไรนะฮะ
ก้อยไม่สามารถ
อะไรนะฮะ
medical class 1 คือมันถ้าภาษานักบินเขาจะเรียกว่าการสอบจิต
สอบจิตอ่
จิตใช่ค่ะ
อ๋อที่เขาบอกตกตรงนี้กันเยอะๆไง
า
ใช่คือ
ใช่ไหม
ยังไงเอ่ย
ยกตัวอย่าง
เป็นการสอบขั้นแรก
ห้ามตกใจเหรอ
อันนี้คือขั้นแรกอะฮะ
ไม่ ขั้นแรกคืออย่างโรงเรียนที่ก้อยเรียนนะคะเขาจะบอกว่าให้สอบตรงนี้ให้ผ่านก่อนถึงจะ
อืม อืม
อืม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 
เข้าไปเรียนได้
อ๋อเหมือนพื้นฐานคัดตัวเลย
อืมเพราะว่าเหมือน
เขาบอกบางคนมั่นใจมากเกินไปก็เป็นนักบินไม่ดี
ใช่ อ่าใช่ค่ะ
มันต้องไปมีความการตัดสินใจที่พอดีพอดี
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อมาแสดงว่าข้อสอบแรกที่เป็นข้อสอบจิตเนี่ยมันก็จะทดสอบหลายๆอย่างเลยเหรอ
การเราก็ ใช่ค่ะเขาเรียก skill ใช่ค่ะ
มี multitasking ด้วยเหรอฮะ
skill หลายๆ skill ที่เอามารวมกันที่เขาคัดมาแล้วเพื่อที่จะให้เราสอบเพื่อที่จะคัด
อืม
อ่า
เลือกการเป็นนักบิน
อืม
แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราถึงจะไปคุยกับจิตแพทย์
อ๋
อันนั้นคือขั้นตอน
อ๋อต้อง
อ
สำคัญ
ผ่านอันนี้ให้ได้ก่อน
ใช่
เอาอย่างนี้ถ้าคนอยากเป็นนักบินตอนนี้มันมีช่องทางมีวิธีการทางไหนบ้างที่พอจะรู้กัน
ครับ
ตอนนี้ค่อนข้างมีหลายช่องทางเท่าที่ก้อยรู้นะคะ
ครับ
ก็เริ่มจากมหาลัยตอนนี้ก็มีมหาลัยหลายมหาลัยที่เปิดกว้างสามารถแบบมีคณะที่สามารถเรียนเป็นนักบินได้โดยตรง
เขาเป็นคณะเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
แล้วไอ้สถาบันการบินพลเรือนอะไรเกี่ยว
อืม
อ่าใช่ค่ะ
ไหม
ก็ได้ด้วย
ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะสถาบันการบินพลเรือน
ครับ
ตรงจตุจักร
อ่าใช่ค่ะมันมีหลายที่ส่วนของก้อยเรียนอ่ะก้อยเรียนเป็นไทยอินเตอร์ฟลายอิง
ครับ
ค่ะ
อืม
โรงเรียนที่เพิ่งเปิดน่าจะ4-5
อืมอืม ครับ
ปีแล้วตอนนี้
เรียนกี่ปีครับมันถึงจะสามารถเข้าไปสอบ
อ๋อ ครับ
เป็นนักบินอะไรเงี้ยฮะ
ของก้อยเรียน14 เดือนค่ะ
อืม
ปีนิด
ปีกว่า
ก็เรียนจบใช่
ปี2 เดือน
ๆอืม
ปีกับ2 เดือนได้เอกสารอะไรครบได้ license ครบก็ประมาณ
ครับ
ค่าใช้จ่ายแพงไหมฮะ
14เดือน ก็2 ล้านกว่า
โหอันนี้คือในเมืองไทยเหรอครับ
ๆใช่ค่ะ
มีคนบอกบวชนับเป็นช่องทางไหมไม่บวชไหม
บวช
อ๋อบินบินทบาท
อันนั้นบินคนละบินนะฮะ
เออ การเป็นนักบินนี่คือไงมันจะมีทั้งนักบินหนึ่งมี co-pilot มีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเริ่มจากอะไรครับ
ครับมีกี่ระดับ
เออ
อ่าถ้าเป็นนักบินอยู่บนเครื่องบินจริงๆอ่ะจะมีสองตำแหน่งคือกัปตันกับ
ครับ
co-pilot
อืม
อย่างของก้อยก็ยังเป็น
อืม
co-pilot อยู่
ก็เริ่มต้นต้อง co-pilot ก่อน
ทุกวัน
ใช่บ้างตรงนี้ก็จะมีแค่สามขีด
อืม
ออกวิธีดูสามขีดคือ co-pilot
ใช
แล้วถ้าเป็นนักบินล่ะ
่ นักคือเรียกรวมๆมานักบินแต่จะแยกตำแหน่ง
อ่า
co-pilot กับกัปตัน
อ่าอ่าถ้ากัปตัน
อืม
กัปตันก็จะมีสี่ขีด
อ่า
สี่ขีดโอเ
ใช่กัปตัน
อ๋อ
สามคือ
ค
เช็ค
กับ
โค
ขีดเช็คขีดให้เราเช็คขีดเขา
ใช่
ใช่
อืม
ใช่
เช็คขีดเช็คขีด
เช็คขีด
แล้วต้องใช้เวลากี่ปีกว่าคุณก้อยจะได้เป็นกัปตัน
<laughs> อ่าของก้อยในสายการบินก้อยก็ประมาณ4 ปีค่ะ
4 ปีถึงจะได้เริ่มเป็นกัปตัน
ใช่ทำงาน ในสายการบินของตัวเอง4 ปี
มันสะสม
อืม
ไมล์อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ค่ะสะสมชั่วโมงแต่ก็
ครับ
อ่า
แล้วแต่ว่าแต่ละสายการบินนะก็จะมีการเลื่อนขั้นไม่เหมือนกันใช่ไหมคะของก้อยจะประมาณ4
อ่า
ปีกับ4,000 ชั่วโมง3,500 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืม
มเออมีคนบอกบินไปนานๆจากบ้างจะเปลี่ยนเป็นกะโหลกไหมอันนั้น อันนั้นเลดเลิศเหรอหรืออะไร
กะ กะโหลก
เลยมันสุดที่สี่ขีดถูกไหมครับมันไม่
เบล
ครับ
เยอะกว่านี้แหละ
ใช่ค่ะห้าขีดก็จะเป็นนักบินอวกาศ
ซีคีคือกัปตัน
เอาเหรอ
อ๋อจริงๆเหรอเนี่ย
ดูล้อเล่น
เอ้ยไม่ขอถามย้อนถึงช่
ไม่กล้าถามเลยแหละ
วงการเรียนก่อน
อืม
ค่ะ
ก็เริ่มมันเริ่มจากอะไรก่อนทฤษฎีก่อนเหรอแล้วกว่าจะเราจะได้บินเครื่องจริงล่ะเป็นยังไงล่ะให้เล่านิดนึง
ใช่ค่ะ การเรียนตอนเรียนเป็นศิษย์การบินใช่ไหมคะก็จะเริ่มปูพื้นฐาน
ครับ ครับ
อืม
จริงๆอ่ะจะมีพื้นฐานแบบฟิสิกส์ฟิสิกส์พื้นฐาน
เนี่ย แต่เราไม่ได้เรียนมานี่ฟิสิกส์อ่ะอืม
ใช่อันเนี้ยคือความลำบากของหนูมากเลยค่ะ
นี่ไง
ก็จะมีพวกเรียนเกี่ยวกับ navigation ของเครื่องบิน เรียนรู้เครื่องวัดเครื่องบิน
เครื่องวัดเครื่องบิน
ของเครื่องบินใช่ค่ะข้างในที่มันเป็น
อ๋อพวก มิเตอร์ต่างๆที่มันบอกเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเกต่างๆ
ใช่
ว่ามัน
อืมอืม
ค่ะ
บอกว่าอะไร
ซึ่งมันเยอะมากเลยนะ
มันเยอะมาก
ใช่เต็มไปหมด
เยอะมาก
เยอะมาก
เออ
ใช่
เยอะมาก
เราก็ต้องเรียนแล้วก็จำให้ได้ให้หมด
ต้องจำให้ได้
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วปุ่มเยอะมากเลยเนาะต้องจำได้ทุกปุ่มไหมฮะ
ต้องทุกปุ่มเลยค่ะ
อ่า
ซึ่งแต่ละรุ่นของเครื่องบินก็ไม่เหมือนกันอีก
เครื่องบินก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันเลยแต่ว่าตอนเรียนน่ะก็จะมีแค่ที่ก้อยเรียนก็จะมีแค่สองลำค่ะที่ก้อยจะต้องเรียน
ไม่เหมือนกันเลยด้วย ครับ
คือเป็นเครื่องบินใบพัดเดียวแล้วก็เป็นสองใบพัดอันนั้นคือสิทธิ์การบินทุกคนจะต้องผ่านตรงนี้
อืม อ๋อนี่คือพื้นฐาน
ใช่พื้นฐาน
และตอนนี้ได้บรรจุแล้วเป็น co-pilot
ใช่ค่ะ
หน้าที่ co-pilot ต้องขับเครื่องบินหรือว่าต้องมีหน้าที่อะไรบ้างฮะ
เอออู้ได้ไหมเรารู้สึก co-pilot ก็นั่งประคองมา
เออ ก็กัปตันเขานั่งไปเฉยๆนะ
หรือกัปตันเป็นคนอู้แล้วเราทำแทน
อืม
ก็ขึ้นอยู่ว่าเราวันนั้นเราบินกับกัปตันคนไหนอะไร
อืม
อ่า
อย่างเงี้ย <laughs> ไม่หรอกค่ะจริงๆทำหน้าที่เหมือนกันหมดแต่เราก็แบ่งว่าวันนี้หนูเป็นคนบินอ่ะ flight นี้สมมติว่าวันนี้ต้องบินสี่ flight
ครับ
ครับ
ก็จะสลับกันคนละสอง
อืม
flight flight นี้บิน flight นี้คุยกับหออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสลับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้
อืมอืมอืม จาก
อืม
วันแรกที่มันต้องขับเครื่องบินจริงๆแล้วอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นไหมมันกลัวไหมว่าเราจะลงได้ไหมวะอะไรเงี้ยไอ้ขึ้นคงไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเวลาลงนะรู้สึกยากอะไรเงี้ยมี
ชีวิตคนนะอยู่ในมือเราอะ ใช่ใช่ใช่
ตื่นเต้นค่ะตอนเรียน
ไหม
flight แรกที่ขึ้นบินจับเครื่องบินแล้วขึ้นไปนั้นยังมีครูอยู่นะคะตอนนั้นคือเหมือนเราแบบ
อืม
ไม่รับรู้อะไรแล้วทำตามครูทุกอย่างแล้ว
อืม อืม
ครูทำอะไรอะจำไม่ได้เลยค่ะ
มัน
อืม
รวดเร็วมากใช่ขึ้นไปแบบอ้าวนี่อยู่บนฟ้าแล้วเหรอ
แบงค์ไปหมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยไม่ทันจริงๆก็แทบจะไม่ทันได้ตื่นเต้นแต่พอรู้ตัวอีกทีนึง เราเหมือนต้องตั้งสติแล้วก็ทำตามที่ครูบอกก็
อืม
อืม
ทำได้
ค่อยๆไป
มีคำถามหนึ่งที่เราทะเลาะกับพี่เผือกกับพี่โบครับ
ใช่
ครับ
เรื่องการ landing ที่มันถ้าลงแบบแรง
อ่า
อันนี้คือปลอดภัย กับบางคนบอกว่าอันนี้ไม่ปลอดภัย
นิ่ม
ค่ะ
อันนี้เป็นยังไงฮะกัปตันก้อย
ก็เวลาลงแรงๆก็คือเหมือนเรียกว่า firm landing
ครับ
อืม
ก็ทำให้เครื่องแบบไม่ถลายออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็คือเป็นใช่ค่ะ
จริง
แต่ในเหตุการณ์ที่พื้นอาจจะไม่ได้ปกติเปียก
เป็นเรื่อง safety ใช่ค่ะ
ฝนตกหนัก
ในกรณีที่ฝนตกหนัก
อ๋อ
พื้นมีน้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าอ่า
ค่ะเขาก็จะส่วนมากจะลง firm landing
เออ
เออ
ภายในห้องนักบินเนี่ยมันเป็น area ที่ หลายคนอยากเข้าไป
อืมจริง
แล้วเราอะเคยรู้ว่าถ้าเรารู้จักนักบินเนี่ยนักบินพาไปเข้าไปเยี่ยมชมได้เดี๋ยวนี้เขายังให้อนุญาตเข้าไปเยี่ยมชมห้องนักบินไหม
ไม่ค่อยแล้วมั้ง
อ่าใช่ค่ะ
คอกพิท
อืม
ตั้งแต่มันเกิดเหตุก็จะมีที่
อ่าก็จะเริ่มเข้มงวดกันมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาก็เริ่มเข้มงวดขึ้นใช่เดี๋ยวนี้เขาจะไม่เดี๋ยวนี้แทบจะทุกสายแล้วนะคะไม่ให้
อืม
ไม่ให้เข้าละ
เข้าไปแล้วใช่
อืม
ผมถามเรื่องของค่าตอบแทนนี่จะสามารถตอบได้ไหมครับ
ตอบเป็นตัวเลขไม่ได้ดีกว่าก็
โอเค
เป็นหลักนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืมประมาณ
เป็น
มีอ่ะเอาง่ายๆมีคนถามบอกว่า นักบินทำ10 ปีเงินเก็บ25 ล้านนี่เรื่องจริงไหมฮะ
จริง
โอ้โห
สมัยก่อนจริง
สมัยก่อนนะ
สมัยก่อนนะ
ใช่ค่ะก่อนโควิด
อ๋อ
อืมอืม
อืมจริงค่ะ
อีกหนึ่งคำถามที่ทางโซเชียลเขาถามมาครับ
อ่ะไหนเรานี้มีอะไรบ้าง
ว่าไงฮะ
เรื่องการ พูดกับผู้โดยสารฮะ
เอาทำไมฮะทำไม
<laughs>
อันนั้นแอร์เปล่า
หมายถึงนักบินพูดกับ
นักบินที่แบบว่าสวัสดีครับกัปตันครับ
อ๋อ
ให้ข้อมูล
เออเออเออ
วิธีการพูดของเขาอันนี้มันบังคับต้องพูดใช่ไหมฮะ
ทำไม
อ๋อใช่ค่ะเป็นการทักทายไงแต่ในความคิดหนูนะหนูคิดว่าเขาอยากให้นักบินมาพูดเพราะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยนักบินยังมีการติดต่อสื่อสารผู้โดยสารแล้วก็
ไม่ได้หลับไปแล้วนะ
ยังไม่ได้หลับนะเรายังอยู่นะ
ให้ความมั่นใจ
อ๋อ
ให้ความมั่นใจกับผู้โดยสาร
ขากลับล่าสุดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผู้โดยสารครับด้านขวาของเราเป็นภูเขาไฟฟูจินะครับ
เออเออ
เออใช่ใช่
พาทัวร์ไงพาทัวร์
เปิดไปไกลมาก บอกกัปตันเอียงเข้าไปหน่อยได้ไหมเอียงเข้าไปจะถ่ายรูป
ไปโฉบเลยไปโฉบหน่อยไปโฉบหน่อย
ใช่โฉบไปหน่อย
ใช้เอียงต้องเพิ่มอีกชั่วโมงนะการเดินทางเนี่ย
เอางี้เวลาเราขึ้นเราคุยกับหอเนี่ยครับเรื่องความเร็วหอเป็นคนกำหนดให้เราไหม
เรื่องความเร็ว
หรือว่ากัปตันเร่งอยากกลับบ้านเร่ง speed ได้
ก็จริงๆต้องมีกำหนดด้วยการจัด separation
ครับ
คือการเขาเรียกว่าต่อคิวของเครื่อง
อืม
อืมอืมอืม
อ๋อ
มันก็จะมีกำหนดค่ะ
ถึงเรารีบไปเราก็ต้องไปต่อคิวอยู่ดีอย่างนี้
คิวลง
ใช่ค่ะเขาจะรู้จัก
เวลาเราอยู่ข้างบนนี่เราคุยกับหอการบินได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
โอ้ดีเนาะขนาดอยู่บนฟ้าทำไมเราไม่ให้เราคุยโทรศัพท์กันบ้างล่ะครับมัน
อืม
มันไม่มีสัญญาณไงขึ้นมาข้างบน
ตัดสัญญาณ
เอายังคุยกับหอพักหอได้เลยหอ
มันใช้
วิทยุ
เขาจะใช่มันจะมีวิทยุ
อย่างอื่น
ส่วนตัวส่วน
ที่
สัญญาณคลื่น
ใช่
สัญญาณอย่างอื่น
เฉพาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคขอโทษครับ
อืม
อืมอ่ะแล้วความพร้อมก่อนนะของนักบินก่อนขึ้นบินต้องมีอะไรบ้างห้ามดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรยังไงบ้างครับกี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์8 ชั่วโมง ห้ามเรื่องสารเสพติดเราห้ามอยู่แล้วเนาะ
ครับ อืม
ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ก็ส่วนใหญ่ก่อนขึ้นบินก็จะมีเรื่องนี้แค่เราคือหลักๆก็คือเขาอยากให้ร่างกายเราพร้อมทุกอย่าง
แค่นั้นประมาณเนี้ย
พร้อม
fit to fly
อืม
อืมอืม
พร้อมทั้งร่างกายทั้งสมองทั้งความ
อืม
อืม
คิดทุกอย่างนักบินต้องพร้อม100%
อืม
มันเครียดเหมือนกันนะจริงๆอ่ะความเป็นนักบิน
ครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนขึ้นเขาเช็คเราไหมฮะมีว่า
ตรวจนู่นตรวจ
เมา
มีสุ่มค่ะ
นี่
อ๋อมีสุ่ม
ใช่อย่างเรามีนักบินสองคนอ่ะถ้าเกิดเมากันมาทั้งสองคนช่วยกันปีนเหรอก็ไม่
อ่ะก็
อืมอืมอืม
ได้ ช่างก็มีเราทำงานร่วมหลายคนอ่ะก็จะมีคนอื่นแบบช่วยคอย
ครับ
ครับ
มอนิเตอร์อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ยังดีที่สุ่มเฉพาะนักบินคือถ้าสุ่มผู้โดยสารด้วย บางทีบางไฟ
ผู้โดยสารตรวจทุกอย่างแล้วไง
ครับ บางไฟไม่รอดครับ
ผมเอียงอะไรในงวงแล้วฮะ
ครับครับก็ยังเหลือคำถามอะไรที่อาจจะยังไม่ได้ถามมีเรื่อง UFO อ่ะ
ครับ อืม
มีเคยเห็นอะไรแปลกๆบนท้องฟ้าไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่ใกล้เคียง
แสงเสริงวูบวาบอะไรไม่มี
วัตถุที่อธิบายไม่ได้
คล้ายๆจาน
ยังไม่เคย
ไม่
ไม่มีเหรอฮะ
ไม่
ฟริสบี้คนที่ยกขึ้นมา
ใครจะโยนสูงขนาดนั้นนะฟริสบี้
ไม่รู้
แล้วกัปตันเพื่อนกัปตันหรืออะไรเงี้ยเคยเล่าไหมพี่ๆกัปตันอะไรก็เคยมี
เออเออ
ส่วนใหญ่จะบอกว่าเห็นดาวตก
เอ
อ๋อเหรอ
อะไรอย่างนี้เห็นพลุช่วง
อ
สวยมากเลยเนาะ
เทศกาลใช่ค่ะแสงเหนือ
เออมันจะเห็นยังไงอ่ะมันจะเห็น
เออว่ะ
ทางช้างเผือกอะไรอย่างนี้ที่เขาบินไป
ดาวตก
แสงเหนือ
ต่างประเทศนะคะใช่ค่ะเห็นได้ยินเขาเล่ามานะ
เอาแสงเหนือมีสิทธิ์
อ๋อแสง
หนูก็
เออเออ
เหนือเห็นน่าจะเห็น
ยังไม่เคยเห็น
ครับ
แสงเหนือ
ส่วน ทางช้างเผือกนี่ที่สุดเลยอยากเห็นด้วยตาเปล่า
ถ้าอยู่บน
อืมพี่
มาก
เครื่องสูงๆแล้วมองไปนะ
เว
สวยมันจะเห็นเป็นปื้น
ใช่หนูเห็น หนูเคยเห็นบางคนถ่ายรูปมาแต่หนูยังไม่เคยเห็นจริงใช่ค่ะ
เหรอ
ยิ่งในห้องนักบินผมว่าน่าจะเห็นชัดเนาะ
น่าจะชัดเพราะมั
อืมสวยมากตอนกลางคืน
นสูงไงชั้นบรรยากาศอะไรมันก็จะกรองหายไป
เออ แล้วกระจกมันกว้างไงฝั่งนั้นอะ
ย้อยหน่อยโอ้ดี่จังเลย
ใช ค่ะ
เจอเหตุการณ์อย่างที่มันลงในโซเชียลอย่างล่าสุดมีเครื่องบินลำหนึ่งที่อยู่ดีก็มีผู้โดยสารเนี่ยเปิดประตูออกไปก่อนที่เครื่องจะลงเนี่ย
โอ้
มันเปิดได้ยังไงฮะจริงๆมัน มันสามารถ
มันควรจะล็อกไว้
แรงดันอากาศมันควรจะ
เออแรงดันอากาศมันไม่ควรเปิดง่ายๆไม่เหรอ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่เครื่องจะลงแล้วแรงดันอากาศใช่ค่ะเขาก็เลย
เออแต่มันใกล้จะลงแล้ว
อืม
ทำให้เขาเปิดได้
แต่จริงๆถ้ามีเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆกัปตันยังสามารถประคองเครื่องให้ลงดีๆได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็
ไม่ว่าจะเป็นความสูงตรงไหนก็แล้วแต่
ใช่ค่ะสุดท้ายกัปตันก็พอก็ต้องเอาให้เครื่องลงให้ได้
เครื่องมันสามารถ balance ของมันได้อยู่
ใช่ค่ะต้องทำให้ได้
อืม
แต่มันดูในหนังที่แบบถ้าเปิดประตูคือมันดูดออกไปข้างนอกแล้ว
อืม
ดูดใช่ค่ะเพราะว่าความดัน
ถ้าความสูง
แรงมาก
อากาศมันไม่เหมือนกันใช่ค่ะความดันอากาศภายในเครื่องกับข้างนอกมัน
อ๋อ
เก้าอี้ไกลๆก็คงหนักอยู่เหมือนกันอ่ะ
ต่างกัน
กัปตันก็เลยบอกเพื่อความปลอดภัยผู้โดยสารกรุณารัดเข็มขัดและนั่งที่นั่งประจำที่ของท่านนะครับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
<laughs> นุ่มๆนุ่ม
คุณ JP จินอาเธอร์จอร์ดโอ้โหชื่อยาวมากอยากทราบเกี่ยวกับทุน
ๆไปฮะ
Student Pilot อันนี้เคยได้ยินไหมครับคุณก้อย
อ๋อ SP ใช่ค่ะ Student Pilot ก็จะมีของการบินไทยเมื่อก่อนก็จะมีเยอะนะคะการบินไทยบางกอก
อืมอืม
ครับ
อืม
อ่า SP ตอนนี้หนูเริ่มไม่แน่ใจอ๋อมีของ Air Asia ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคือยังไงฮะมันก็คือทุนเรียนฟรีเหรอหรือไง
ส่วนใหญ่ก็ ใช่ค่ะเหมือนเราสอบโควต้าเข้ามหาลัยถ้าเปรียบเทียบ
ชิงทุน
อ่า
ใช่ค่ะชิงทุนแล้วก็เข้าไปแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินเรียนเอง
ไม่ต้องจ่ายค่าเรียนแต่ก็คือต้องเป็นนักบินให้กับสายการบินเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจบมาก็ต้องเป็น
อื
ก็
ม
ใช้ทุนให้เขาใช
ใช้ทุนเหมือนเดิม
อ่า
่
เมื่อกี้คุยกับคุณก้อยตอนพักเบรก
ครับ
จริงๆแล้วเราพูดถึงนักบินเราก็จะนึกจินตนาการถึงสายการบินใหญ่ที่เราเห็นกันอยู่แต่จริงๆแล้วการเรียนนักบินไปบินได้หลายอย่างใช่ไหมฮะที่ก็รายได้ก็ดีด้วยจะมีนักบินประเภทไหนบ้างที่เรายังอาจจะยังไม่ได้รู้กัน
อืม
อย่างของก้อยก็จะเรียกว่า non schedule flight ใช่ไหมคะก็
อืม
กึ่งของก้อยมีเป็นตารางบินแต่ว่าก็จะขึ้นอยู่กับของโรงแรม
อืม
ครับ
อืม
ก็จะไม่ได้เป็นเหมือน major airline ทั่วๆไปอะไร
อืม
อืมอืมอืม
อย่างนี้อันนี้ก็หนึ่งก็กึ่งกึ่ง private เหมือนกัน
มี flight บินอยู่แต่สุดท้ายก็ต้อง
กึ่งกึ่ง private
ใช่
รอลูกค้าอยู่ดี
ใช่ค่ะกึ่งกึ่ง private
อืมอืม ครับ
แล้วก็จะมีบินรับส่งผู้โดยสารป่วย
อืม
ใช่
อ๋ออันนั้นก็จะแยกไปอีก
อันนี้ก็จะมี ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นแบบ private jet ไปเลยที่เช่าเหมาลำแล้วก็บิน
อืม
ครับ
ไปเลย
ครับ
ก็จะประมาณนี้
อืม ซึ่งก็เปิดรับนักบินแตกต่างกันไปแล้วแต่ช่วงจังหวะ
ใช่ค่ะ
เราก็เลือกได้หมดใช่ไหมฮะอืม
ใช่ค่ะ อืม
เฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินฮะ skill การขับต่างกันเยอะไหมครับเออ
ต้องบอกก่อนว่าก็ยังไม่เคยบินเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมคะแต่ว่าเท่าที่รู้คือเครื่องบินแต่ละเครื่องค่อนข้างต่างกันด้วยเครื่องวัดด้วยการบังคับเครื่องอะไรเงี้ยต่างกันทุกอย่าง
อืม ลำพังเครื่องบินแต่ละรุ่นก็ต่างกันแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเฮลิคอปเตอร์นี้น่าจะ
ต่างกันมากๆเลยใช่วิธีการ landing ก็ไม่เหมือนกันแล้วสตาร์ทเครื่องก็ไม่เหมือนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อีกน่าจะเป็น อีกศาสตร์ อ๋อ
กัปตันครับเวลา take off ความเร็วต้องเท่าไหร่อ่ะ
แล้วแต่เครื่องไม่เหมือนกันค่ะเครื่องเล็กก็จะความเร็วก็จะน้อยกว่าเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่เพราะเครื่องใหญ่มันหนักกว่า
เอาเหรอ ประมาณ 300 400
อ๋อ
แตะหรือยังตอนนั้น
ของอะไรนะคะ
มันถึงไหมสาม
เหมือน
300กิโลเมตรต่อชั่วโมง400แล้วเขา
เขา
อ่า
นับเป็นน็อต
นับเป็นอะไรครับ
ถ้านับเป็นน็อตค่ะ
อ่
นับ
ของ
า
เป็นน็อต
เครื่องบินนับเป็นน็อต
อืม
ของก้อยจะประมาณ 80 85น็อต
มันคูณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ1.6ค่ะ
80ก็เกือบ200 200
85ก็เกือบ 2เท่าอ่ะอืม
อืม
ใช่
ลำเล็ก 200ลำใหญ่ประมาณสัก300
อันนี้คือ
คิดไม่ชัวร์
400 น่าจะประมาณนั้น
กะเองด้วย ระบบบินอัตโนมัติเนี่ยครับปัจจุบันสามารถลงจอดเองโดยไม่ต้องใช้นักบินได้หรือยังครับจากคุณโรบอทครับ
ได้แล้ว
ได้ค่ะ
เจาะได้แล้วเหรอ
ก็จะมีนะคะ autopilot auto land ที่นักบินเขา land กันแต่ว่า
เออ
ทางนี้ทางนั้นมันก็ต้องอยู่ในการมอนิเตอร์ของเราใช่
ควบคุมอ๋
ครับ
เราต้อง
อ
กัปตันที่บอกว่ามันสามารถกดปึ้งแล้วมันไปถึงนั่นได้เลยอ่ะ
เหรอ
อืมก็ตามจุดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แต่ส่วนใหญ่เขาบังคับเองใช่ไหม
เออเอ้า
ส่วนใหญ่จะบังคับเองค่ะ
จริงๆ เผื่อฉุกเฉินเท่านั้น
เผื่อฉุกเฉินก็จะมี
ใช่ค่ะ อย่างเช่นสภาพอากาศไม่ดี
ม
อ่
เคยมีสถานการณ์ฉุ
า
า
กเฉินไหมครับ
สถานการณ์ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินที่สุดที่เคยเจอมา
เท่าที่เคยเจอ
อืมไม่มีนะคะ
โหสุดยอดครับนิ่งมาก
ทุกอย่างราบรื่น
ใช่ราบรื่น
ราบรื่น
นะครับ
ก็ดี
ใช่ค่ะบอกแล้วว่า
อืม
เคยบินเอียงแบบ90องศาเลยไหมครับแบบว่า
อ่ะเขาบินบัญชาติเหรอคุณไปอ่ะ
พี่อาร์ตเขาไม่ได้บิน F35 ครับเขาบอกครับ
อ่ะมีคำถามอะไรมาส่งมาเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะส่งกัปตัน
ครับ อืม
เอ้ยเอ้ย
<laughs>
อันนี้ถามเรื่องสุขภาพหน่อยเขาบอกแอร์โฮสเตสเนี่ยทำไปนานๆก็ได้ยินมาว่าจะมีผลกับสุขภาพนักบินด้วยไหมครับมันขึ้นขึ้นลงลง
ครับ ขึ้นไปอยู่สูงๆเนี่ย
อืมก็มีผลนะคะด้วยเวลานั่งเยอะๆก็มีโอกาสเป็นออฟฟิศซินโดรมได้
ออฟฟิศซินโดรม
ฮะ
ใช่แล้วก็นั่งบ่อยอะค่ะนั่งนานใช่นั่งอยู่เฉยๆนิ่งๆเลยค่ะ
ท่าเดิมๆ ถ้าไม่ไหวเราเอาพวกลูกปัดอะไรมาวางเหมือนบนรถใช่ไหมเออ
ไอ ไอไอ
เหมือนบนแท็กซี่อ่ะ
ไอแผงลูกปัดไม้ไว้รองเบาะโคตรแก่
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะมีในเรื่องของเรื่องความ
เลย
มีไหม
ปลอดภัยอะค่ะ
อ่า
แต่ละเครื่องบินมันก็จะมีแบบอะไรที่เราใส่ไม่ได้นะใช่ค่ะ
ห้ามใส่เข้าไป สิ่งแปลกปลอม
มีกัปตันคนไหนเอาแบบห่อพวงมาลัยแบบตัวห่อแมนยูอะไรเงี้ยแบบไอตัวหุ้มแมนยูอ่ะ
เขาไม่ได้เป็นอะไรก่อน
มันไม่ได้เป็นวงวงโว้ย
ให้คุณปีเตอร์สักหน่อยแล้วกันบอกว่ากัปตันที่ชั่วโมงบินไม่เยอะเนี่ยเขายอมให้กัปตันบิน
ครับ
flight ไกลๆไหมครับ
กัปตันที่ชั่วโมงบินหมายถึงกัปตันแล้วก็นักบินที่ชั่วโมงบินไม่เยอะ
กับตันใหม่อย่างเงี้ยเห
อืม
อ่า
รอ
ให้ค่ะยังไงก็ต้องฝึกอะสุดท้ายเราก็ต้องมาเป็นกัปตันอยู่ดีใช่ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องไปอยู่ดี
อืม
บินได้บิน
อืม
ครับ
ได้
เก็บไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
โอเคนะฮะเรื่องตบไฟเลี้ยวอะไรไม่ต้องแล้วนะฮะพอแล้วพอแล้วนะฮะ
<laughs> ให้คุณก้อยฝากหน่อยไหมสำหรับน้องๆที่อยากจะมาเป็นนักบิน
เอาล่ะ เออ ครับ
ตอนนี้
เออต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าจะเตือนอะไรไหมอ่า
ครับ เตรียมตัวยังไงความพร้อม
อืม
อืมสำหรับคนที่อยากเป็นนักบินก็ว่า ถ้า อยากเป็นนักบินจริงก็ให้ทำเลยค่ะไม่ต้องคิดว่าตอนนี้มันนักบินมันล้นนักบินมันเกินอะไรอย่างเงี้ยอยาก
อายุเท่าไหร่ก็ได้ต้องไม่เกิน
ต้อง18ขึ้นไป
และไม่เกิน
ใช่ ต้องจบปริญญาตรี
ไม่เกินหก ก็ไม่แน่เอาเกิน40เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะด้วย requirement ของแต่ละบริษัทก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน โอเค
อืม
แต่ว่าในการเริ่มเรียนนะคะคิดว่า18ขึ้นไปแล้วจบปริญญาตรีอะค่ะ
อืม
ก็อยากให้เรียนเลยแล้วก็เตรียมในเรื่องของภาษาจริงๆภาษาอังกฤษสำคัญที่สุดสำหรับเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นภาษาอังกฤษหมด
อืม ครับ
อื
อืม
ม
นั่นแหละค่ะ
เวลาคุยกับหงกับหออะไรมันต้องภาษาอังกฤษนะนะ
ใช่ อ่านหนังสืออะไรอย่างนี้
แล้วตำราด้วยตำรา
บินได้ตกภาษาอังกฤษอีก
ใช่ค่ะ
อ๋อเออว่ะเพราะคุย
อ่ะ
ตำราอีก
หอเน้นภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะทั่วโลก
มันทั่วโลกไง
ใช่
อ่า
อืม
อืม
โอเค
โอเค
อ่ะ เรียบร้อยครับ
ครับ
ครับ
ยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอก
เดี๋ยวให้ ช่อง
อ๋อเออ
ทาง
ช่องทาง
เพราะเขาทำคอนเทนต์เรื่อง
ติด
อ้าว
นักบิน
ติดตามคุณก้อย
อ๋อ
มีโซเชียลด้วย
ใน TikTok อะไรเงี้ยต้อง
ค่ะ TikTok ก็จะเป็นเคกรกฎแล้วก็ IG ก็จะเป็นก้อย underscore กรกฎค่ะแล้วก็
ครับ
ตอนนี้มีละครกับช่องวันก็น่าจะกำลังจะ on air เรื่องภูลังกา
มา
กำลัง
งานเยอะจังเลยนะฮะ บินด้วยมีละครด้วย
จริงๆอยากเป็นดีเจด้วยนะคะ
แล้วฮะ
อย่าเลยฮะ ไม่ได้ห่วงเลยนะฮะมัน
น้องผมไม่ได้ห่วงจริงๆครับ
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ไปบินดีกว่าครับ
ใช่ครับใช่
ครับผมดึงเราไปตรงนู้นดีกว่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับครับ
อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณนะฮะกัปตัน
ครับ
ครับ
ก้อยกรกฎครับขอบคุณ
คร
ครับ
ขอบคุณ
ั
มากครับ
ขอบคุณ
มากๆเลยนะคะ
บขอบคุณคร
ครับกัปตั
ขอบคุณนะ
ับ
นก้อยครับ
คะขอบคุณ
ขอบคุณ
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร